โอ๊ย
รองเท้ากัดเหรอครับ
ใช่ค่ะ <laughs> น่าอายจังเลยนะคะที่คุณมาเห็นฉันในสภาพนี้ อืม
นี่น่าจะช่วยได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ที่ผู้ชายเขาพกอะไรแบบนี้กันด้วยเหรอคะ
พอดีว่านี่เป็นหนึ่งในสินค้าที่โรงงานผมผลิต แล้วผมเอาไปประชุมมาก่อนมางานนี้ เลยติดมาในกระเป๋านะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมแปะให้ดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ ลองใส่รองเท้าดูนะครับ ว่าสบายขึ้นหรือเปล่า แล้วใช้ดีไม่ดียังไงเนี่ย ฝาก feedback ผมด้วยนะครับ ผมจะเอาเข้าที่ประชุมเพื่อไปพัฒนาสินค้าตัวต่อไปครับ
ได้ค่ะ
คุณจับรองเท้ามานะครับ มืออาจจะสกปรกได้
อ๋อค่ะ
ผมสุรสิทธิ์นะครับ
ฉันสีมาลาค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณสิมาลา ขอโทษนะครับ ครับคุณแม่ ลูกทานแก้แพ้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ลืมครับ ไม่ต้องห่วงครับคุณแม่ สวัสดีนะครับ พอดีผมเป็นภูมิแพ้นะครับ คุณแม่ท่านเป็นห่วง
สวัสดีค่ะคุณสุรสิทธิ์คะ
สวัสดีครับคุณป้ารุจา
จ้ะ อ๋อ คุณสุรสิทธิ์คะ นี่ญาติห่างๆของป้าเองค่ะชื่อว่าหนูสิมาลา คงรู้จักแล้วเนาะ
ครับ
หนูสิจ้ะ นี่คือคุณสุรสิทธิ์ลูกชายคนเดียวของเจ้าของโรงงานผลิตรองเท้าส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ ส่วนบ้านของหนูสินี่นะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัดเย็บเสื้อผ้าส่งออกนอกเหมือนกันเลยค่ะ โอ๊ย ดีเลยนะคะ คนหนึ่งทำรองเท้า คนหนึ่งทำเสื้อผ้าโอ๊ยเข้ากันเข้ากันนะคะเนาะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่างี้ดีไหมคะป้าว่านะว่างๆอ่ะเรานัดแม่ของคุณสุรสิทธิ์อ่ะไปทานข้าวกันไหมคะ จะได้แนะนำหนูสิให้รู้จักกับคุณแม่ของคุณสุรสิทธิ์ส่วนคุณสุรสิทธิ์เอง ก็จะได้ทำความรู้จักกับหนูสิทธิ์ให้มากยิ่งขึ้นดีไหมคะ
ดีเลยครับ ขอโทษนะครับ ครับคุณแม่ ลูกกำลังจะเข้างานครับ ได้เลยครับ สวัสดีครับ คุณป้ารุจาครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวเข้างานก่อนนะครับพอดีคุณแม่ฝากทักทายเพื่อนๆนะครับ
ได้ค่ะเชิญตามสบายเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เขาก็ดูน่ารักดีอะนะคะ ดูเป็นลูกคุณหนู สุภาพมากๆเลย แล้วก็สะอาดสะอ้าน แต่ดูติดแม่ไปหน่อยอะค่ะ
ก็จริงจ้ะ ถ้าพูดได้ชัดๆเลยนะ คุณพันพิษแม่ของคุณสุรสิทธิ์เนี่ยเขาควบคุมลูกชายสุดที่รักเขาทุกฝีก้าวเลยแหละจ้ะป้าว่าหนูเก็บคุณสุรสิทธิ์เนี่ยไว้ในลิสต์อีกสักหนึ่งคนอย่าเพิ่งปล่อยนะ
โอเคค่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป